รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ให้กับ GarminForerunner245Music นะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ชาร์จไฟเข้าเต็ม 100% นะครับ การแสดงผลภาพทำได้เต็ม 100% ไม่มีจุดขาวเหมือนอย่างตอนแรกที่ส่งมานะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าจอที่ชำรุดนะครับ ตอนที่เปิด เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าติดฟิล์มกระจกด้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้เหมือนใหม่เลยนะครับ นี่นะ นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็เซ็นเซอร์ heart rate ประมวลผลนะครับ ได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ย้อนกลับนะครับ ทำงานได้ตามปกติไฟพื้นหลังทำงานได้ตามปกตินะครับ ครบเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงาน เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% นะครับ ขอบคุณมากครับ